สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะในรายการ
ครับ
MSU Insider เล่าข่าวชาวมมสนะคะ อยู่กับพี่เอแสนศักดิ์แล้วก็เจี๊ยบรัชดาเช่นเคยค่ะ
ครับพบกันนะฮะทางสองช่องทางครับทาง Facebook นะครับที่สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยมหาสารคาม at msu radio นะครับแล้วก็ที่ YouTube Channel นะครับในช่อง MSU Podcast นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เรื่องราวต่างๆข่าวสารของมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่เป็นสาระประโยชน์กันนะครับน้องเยอะครับช่วงนี้เป็นช่วงสอบ Admission รอบสามนะฮะ
รอบสามแล้วค่ะกำลังมีการแบบเลือก
นะครับ เอ่อ
ตัดสินใจนะคะ
ครับ
ในการที่จะแบบว่า
อืม
จะเรียนคณะไหนดี
ครับผม
นะคะ เวลาไปเรียนเนี่ยน้องๆก็ต้องรู้นะว่าคณะนั้นเป็นคณะที่
อ่า ครับ อืม
เกิดไปเรียนแล้วเขาเรียนยังไง
อืม
มันใช่สิ่งที่น้องเขาอยากเรียนหรือเปล่านะคะไม่ใช่เพียงแค่ว่าเอ่อดูแค่คะแนน
อืมอืม
ดูแค่แบบว่าเป็นแค่ความฝัน แต่บางทีมันลงมือปฏิบัติจริงอะเราสามารถอยู่กับสิ่งนั้นได้ไหม
ครับ ครับผม
ค่ะ
รวมถึงอ่าก็จะมีการอ่ารับในส่วนของแต่ละคณะและก็ในแต่ละโครงการซึ่งในนั้นนะฮะของมมสของเรามหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราคือโครงการกสพทด้วยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ กสพท วันนี้พี่เอ๋จะมาคุยเรื่องนี้กัน
นะ อ่ากสพทก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอ่าการสอบเข้าใน
ให้ได้รู้จักอืม ค่ะ
อ่าคณะแพทย์คณะเภสัชคณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับซึ่งก็เปิดรับพร้อมกันในช่วงรอบสาม
อืม
Admission นี้ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็แน่นอนวันนี้ก็เลยเรามีเรื่องราวนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นหมอ
ค่ะ อืม
นะฮะโดยเฉพาะน้องๆหรือว่าผู้ปกครองที่วาดฝันให้ลูกของเราเนี่ยอยากจะเรียนหมอจบออกมาจะได้มาดูแลพ่อแม่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ
อ๋อ
ซึ่งการเรียนหมอมันต้องวางแผนนะ
ค่ะ
วางแผนตั้งแต่เด็กๆเลย
วางแผน อะฮะ
บางคนตั้งแต่อนุบาลด้วยซ้ำไปเออ
คือมีฝันที่จะเป็น
อ่าครับ
แล้วก็ดังนั้นก็ต้องแบบรู้ว่าถ้าเกิดเรียนหมอเนี่ย
อืม
เขาจะเรียนอะไร เพื่อจะแบบว่าได้เตรียมตัว
ครับผม อ่า
อืม
ซึ่งการสอบเข้าอ่าเป็นแพทย์เป็นเป็นหมอเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็มีช่องทางการสอบเข้าหลายๆช่องช่องทางนะครับวันนี้เราจะมารู้กันว่ามีช่องทางไหนบ้างนะครับอย่างที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราก็มีคณะแพทย์ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
สายทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพมีคณะแพทยศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศา
อ่า
สตร์นะคะ มี เอ่อ อะไรอ่ะ มี
สัตว
สัตวแพทยศาสตร์อ่า
แพทยศาสตร์อ่า นะครับ
ที่เราเปิดสอนนะคะอืม
ครับผมนะฮะโดยเฉพาะนะฮะการเรียนหมอเนี่ยนะครับวันนี้นะฮะเราก็นำเรื่องราวตรงนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังเนื่องจากว่าในช่วงเวลาณตรงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่มีการรับสมัครเรียนต่อนะฮะรอบสามที่
ค่ะ
แคท Admission หรือว่าน้องๆที่วางแผนเอาไว้อยากจะเรียนหมอนี่นะครับวันนี้เรานำเรื่องราวชีวิตของนิสิตรุ่นพี่อาจารย์หมอนะฮะที่
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า เรียนหมออยู่ แล้วก็จบทำงานไปแล้วนะฮะ
อือฮึ
เราก็รวบรวม อ่า มานะครับ เป็นตัวอย่างคร่าวๆสำหรับน้องๆนะครับ ที่สนใจหรือว่าผู้ปกครองนะครับ ที่อยากจะให้ลูกหลานของเรานะครับ เรียนหมอนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เราสองคนนะฮะ ได้ไปพูดคุยไปสัมภาษณ์ไปรวบรวมน้องๆที่เรียนแพทย์ที่มมส
อืม
อาจารย์หมอที่โรงพยาบาลสุทธาเวชหลายท่านนะครับ ในรุ่นของรูปแบบการเรียน
อืมอืม
อ่า การสมัครเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยมันก็ อ่า ยังมีความคล้ายแบบเดิมๆกันอยู่นะฮะ เราก็นำมาประมวลกันให้ทุกท่านนะครับได้ อ่า รับทราบหรือว่าใครที่มีความสนใจนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวว่าชีวิตตั้งแต่เรียนหมอจนเริ่มสมัครเป็นแพทย์เฉพาะทางมันยาวนานแค่ไหน
อ่า อ่า ค่ะ
มันลำบากแค่ไหนด้วย เออ
ค่ะซึ่งก็อย่างที่พี่เอ๋บอกว่าได้ไปพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์มานะคะแล้วก็ต้องบอกว่านะคะการเข้าเรียนคณะแพทย์เนี่ย
เออ อ่าครับ อืม อ่า
ก็มีหลายทางนะคะก็คือทั้งการที่แบบไปสอบรับตรงกับ
ครับ อ่า
เอ่อกสพทหรือว่าโครงการเอ่อ
ครับ ซี เพรด นะฮะ
ซี เพรด แล้วก็โครงการ โอ ดี โอ ดี นะคะซึ่งรายละเอียดในการใช้ทุนจะไม่เหมือนกันนะคะซึ่งก็จะมีผลอีกทีตอนเรียนชั้นคลินิกปีสี่ถึงปีหกนะคะการชดใช้ทุนแล้วก็การเรียนต่อเฉพาะทางด้วยทีนี้เรามารู้จักคำว่ากสพทคืออะไร
ครับ อืม นะครับ ครับ
ซึ่งถ้าน้องๆเรียนทางด้านนี้หรือว่าหลายคนที่แบบว่าติดตามเรื่องของ
อืม อืม
admission แล้วแบบมาฟังทางด้านนี้ก็ได้ยินคำว่ากสพทกสพทคือกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยนะคะเป็นการรวมกลุ่มของคณะแพทยศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะเภสัชศาสตร์ค่ะได้รวมกันคัดเลือกนักเรียนเพื่อที่จะเข้าศึกษาต่อนะคะในระดับอุดมศึกษาโดยในแต่ละปีการศึกษาเนี่ยอาจจะมีสถาบันเข้าร่วมคัดเลือกแตกต่างกันไปนะคะโดย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ปีล่าสุดนี้นะคะ ที แคท หกหก นะคะกสพทก็จะเปิดให้ยื่นคะแนนคัดเลือกใน ที แคท รอบสาม Admission คณะและสถาบันต่างๆที่เข้าร่วมก็จะต้องใช้เกณฑ์การคัดเลือกและคุณสมบัติเป็นไปตามที่กสพทกำหนดด้วยนะคะอืม
ฉะนั้นนะครับคำว่ากสพทเนี่ยก็คือกลุ่มสถาบันการแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยนั่นเอง
อืม
ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการเข้ามาเป็นนายแพทย์เป็น
ค่ะ อืม
คุณหมอเนี่ยแหละครับผมนะฮะ และนอกจากโครงการกสพทแล้วนะครับ ก็ยังมีโครงการ C plus ซี พี ไอ อาร์ ดี เนี่ยนะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ โครงการ ซี พี ไอ อาร์ ดี C plus เนี่ยคืออะไรนะครับ เป็นโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทนะฮะ
อืม
ที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุข และก็คณะแพทยศาสตร์ในมหาวิทยาลัยต่างๆในแต่ละท้องถิ่นนี่แหละครับผม ส่วนโครงการ โอ ดี โอ ดี นะฮะ คืออะไร โอ ดี ก็คล้ายๆกันนะ อ่าเป็นโครงการที่ที่ว่ากระจายแพทย์
ค่ะ
หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ทุนนะฮะ เป็นการร่วมมือกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุข และก็คณะแพทย์มหาวิทยาลัยต่างๆในแต่ละท้องที่นะครับ อ่ะ ซึ่งความแตกต่างกันมันอยู่ที่ อ่า อย่าง ซี เพิร์ด นี่ก็เป็นโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาว เพื่อชาวชนบทเนี่ยก็จะใช้ทุน สาม ปีนะฮะ
ค่ะ
อ่า เหมือนกับกสพทเหมือนกันนะใช้ทุน
ค่ะ
สาม ปีนะครับ แต่ว่าไม่มีเงินสนับสนุนระหว่างเรียนนะครับสำหรับ อ่า โครงการ ซี พี ไอ อาร์ ดี นะครับ หรือว่า ซี เพิร์ด นี่นะฮะ ส่วน โอ ดี โอ ดี นะเป็นโครงการกระจายแพทย์ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ทุนนะครับ อันนี้ใช้ทุน สิบสอง ปี
โอ้ ยาวเลยค่ะ
นะครับ แต่มี มีเงินสนับสนุนระหว่างเรียนพวกค่าหอค่า
ใช้จ่ายต่างๆ
ใช้จ่ายต่างๆนะฮะ
อืม
อย่าง อย่างค่าดำรงชีพรู้สึกว่าจะเดือนละ
ค่ะ
ห้าพัน นะ นะเท่าที่
อา
เท่าที่คุณหมอเล่าให้ฟังนะครับนี่คือความแตกต่างกันของแต่ละโครงการ
อืมค่ะ อา น้องๆก็ที่เข้ามา
อ่า อืม
ในโครงการไหนก็จะได้ทราบข้อมูลกันนะคะ
ครับ
ทีนี้
อืม
น้องๆบอกว่าโอ้แล้วเส้นทางการเรียนคณะแพทยศาสตร์เรียนเป็นหมอเนี่ยเขาเรียนกันยังไงเรียนยากกันไหมนะคะปีหนึ่งเรียนยังไงหรอ
อืม ครับ อา
ปีหนึ่งเป็นปีที่เป็นช่วงเวลาในการเรียนที่เป็นช่วงชีวิตที่สบายที่สุดละสำหรับการเรียน
อืมสบายที่สุดใช่ไหมครับ?
แพทย์นะคะ ใช่ค่ะ ในการที่เรียนแพทย์ในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวิชาที่เป็นวิชาเลือกนะคะ เป็นวิชาที่ต้องเรียนนอกคณะแพทย์ค่ะ
อืม ครับ
เลยก็เลยรู้สึกว่าชิลๆสบายหน่อย
อ๋อ
มีชีวิตส่วนตัวนะคะแบบชีวิตส่วนใหญ่น้องๆก็จะค่อนข้างที่จะชิลเดินไปเรียนคณะนั้นคณะนี้นะคะทำให้รู้จักเพื่อนต่างคณะ
ครับ อืม อา
มีกิจกรรมการรับน้อง มีกีฬามหาวิทยาลัยบ้างนะคะ เป็นภาพรวมในเรื่องของ
ครับ
ช่วงของการได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ต่างคณะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเฟรชชี่
ช่วงพักผ่อนก็ว่าได้
ปีหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเป็น <laughs> เป็นช่วงสบายๆหน่อยเป็นการที่ได้เรียนรู้นอกคณะเป็นหลักนะคะ
อา ครับ
แต่ในช่วงปีสองเนี่ย พอน้องขึ้นปีสองปุ๊บนะคะ
อืม
ก็จะเป็นปีที่หลุดจากการเรียนวิชานอกคณะต่างๆแล้วนะคะกลับมาเรียนรายวิชาคณะแพทย์อย่างเต็มตัวหลักๆ
อืม ครับอืม
ปีสองนะ
อาปี สอง นะครับ
ก็คือจะต้องมีการผ่าตัดอาจารย์ใหญ่ เพื่อเรียนรู้กายวิภาคของมนุษย์
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่เริ่มเรียนหนักขึ้น
ครับ
และมีการเรียนที่เป็นหมอมากขึ้น
อืม
และมีการ
ครับ
เอ่อ ในการสอบในคณะที่เริ่มที่จะต้องมีการตัดเกรดให้คะแนนของคณะแล้วด้วย
ครับ
ตอนนี้น้องๆก็จะเริ่มแบบว่า เริ่มปรับตัว
ปีสอง เริ่มแล้วเริ่มเพิ่มไปเร็ว
เริ่มเพิ่มขึ้นเริ่มมาเห็นแบบว่า
อา
อ๋อ นี่คือคณะแพทย์นะ ต้องมาด้านนี้
อืม
ต้องแบบเริ่มแบบ เริ่ม เริ่มตั้งใจมากขึ้นละ
อา
ตอนแรกเป็นเรื่องแบบว่าปรับตัวในมหาวิทยาลัยเรียนรู้มหาวิทยาลัย
อืม ครับ อืม
มีกิจกรรมรู้จักเพื่อนต่างคณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาได้เรียนวิชานอกอา
พอปีสองก็เข้าสู่โหมดวิชาเกี่ยวกับแพทย์เลย
ครับ ซึ่งจะสังเกตว่านะครับ
นะคะ อืม
น้อง ๆ ที่เข้าเรียนปี หนึ่ง หรือว่าปี สอง ปี สาม เนี่ย
ค่ะ
เราจะมีโอกาสได้พบกับเพื่อน ๆ ที่เรียนคณะแพทย์
ค่ะ
เฉพาะในช่วงปี หนึ่ง หลังจากนั้นปี
เออ
สอง ปี สาม จะไม่ค่อยเห็นเขาแล้ว
เห็นค่ะ อยู่ตามโรงอาหารโรงพยาบาลสุทธาเวช
อา ๆ แต่ แต่ตาม แต่แต่ตามมา
<laughs> ตามที่ไม่เห็นละ
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
เพราะเขาต้องไปอยู่ประจำละ ไปอยู่ประจำที่คณะแล้วอย่างเงี้ยนะคะอืม
อา ครับผม อะ จากปี หนึ่ง ปี สอง มาแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ปี สาม บ้างครับ ปีสาม
อืม
เนี่ยก็จะเน้นเรียนพวกเลกเชอร์เป็นหลักนะครับ
อา
เรื่องทฤษฎี แล้วก็วิชาที่เรียนก็จะเป็นพวกสรีรวิทยา
ค่ะ
เภสัชวิทยา อย่างงี้เป็นต้นนะครับ ก็อาจจะมีทั้งงานกลุ่ม มี อ่า งานทดลองในห้องแล็บบ้างนะครับ มีการสอบเป็นระยะ ๆ นะครับ นะครับ แล้วก็ ช่วงก่อนจะจบปี สาม ก่อนขึ้นปี สี่ เนี่ยก็จะมีการสอบนะฮะ
อืม
สอบเรียกว่าใบประกอบโรคศิลป์ครั้งที่หนึ่งนะฮะ
เออ อืม
ซึ่งการสอบใบประกอบโรคศิลป์จะมี สาม ครั้งนะฮะ สาม ครั้งนี่เนื้อหาจะไม่เหมือนกันแต่ละครั้งนะฮะ
อือฮึ
โอ้โหนะ หลังจากนั้นนะครับ ขึ้นปีสี่เนี่ยเป็นปีการเริ่มต้นของการเรียนในของระดับคลินิกแล้วล่ะ
อือฮึ
นะฮะ แต่เป็นการเรียนชั้นคลินิกก็คือการเรียนเรียนไปพร้อมกับการดูแลผู้ป่วย ในหอ
อืม
หอในผู้ป่วยต่างๆนี่นะฮะ
อืม ๆ ๆ
เป็นปีที่นิสิตเนี่ยที่สอบด้วยระบบกสพทเนี่ยก็จะ
อืม
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยเหมือนเดิมนะ ส่วนนักเรียนโควต้าทุนพวก ซี พี ไอ อาร์ ดี ซี พี หรือว่าจะเป็น โอ ดี โอ ดี เนี่ยฮะก็จะแยกย้ายไปตามโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดต่างๆตามโควต้าที่เขาสอบมานะครับ โดยชีวิตในช่วงปีสี่นี้นะฮะก็จะเรียกว่าจะใส่เสื้อกาว
อืม
เสื้อกาวยาวนะฮะแล้วก็เริ่มเข้าใกล้ชีวิตหมอมากขึ้นนะฮะแล้วก็ได้เรียน
ค่ะ อือฮึ
ในเรื่องของโรคต่างๆกับผู้ป่วยจริงๆนะฮะแม้ว่าหลักๆนี้จะเป็นเรื่องของการไปซักประวัติไปตรวจร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่จิปาถะในหอผู้ป่วยในต่างๆนะครับอย่างเช่นการ ลอก ผลแลบการทำแผลผู้ป่วยเจาะเลือดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ก็เป็นการ present case ผู้ป่วยต่างๆที่จะมีผู้ดูแลโดยอาจารย์อาจารย์แพทย์อาจารย์หมอที่จะคอยดูให้ความรู้ตลอดนะครับโดยหอผู้ป่วยที่นักเรียนปีสี่นะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหอผู้ป่วยอายุรกรรมศัลยกรรมสูติ สูติกรรม
อืม
กุมารเวชศาสตร์หรือว่ากุมารเวชกรรมนะครับซึ่งถือว่าเป็นหอผู้ป่วยพื้นฐานหรือว่า
ค่ะ
Major Ward ที่เขาเรียกกันนะครับหอผู้ป่วยใน
อืม
Major Ward นะครับและจะต้องเข้าเวรถึงประมาณเที่ยงคืนนะฮะ
อืม
นี่ครับคือปีสี่ปีที่เริ่มหนักขึ้น
ปีสี่คือเหมือน เหมือนทำงานแล้วอะ
อ่า อ่าแต่ว่าเป็น หนักขึ้นแล้วก็มีความเป็นหมอเพิ่มมากขึ้นด้วยอ่า
ค่ะ เออ ปีสี่เหมือนฝึกงาน เหมือนฝึกงานแล้วอะ
อ่า
เหมือนแบบว่าได้ทำงานแบบจริงจังแบบในสายแบบว่าความเป็นแพทย์
ครับ
เป็นหมอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ได้ไปทำงานเออ
อ๋อ
นะ นี่คือ เราก็เพิ่งทราบเนาะ จากการที่แบบไปคุยกับน้องๆ
เหนื่อย
คณะแพทย์เขาเรียนแบบหนักนะ เราก็แบบว่าต้องแข่ง
เดี๋ยว
คือเวลาในการเรียน
ขอขอขอเปลี่ยนความฝันได้ไหม
<chuckles> คือเราบอกว่าแพทย์นี่เรียนนาน แต่จริงๆพอดูช่วงเวลาการเรียนของเขาคือ
อื้อฮือ
โอ้ มันจำเป็นอะเนาะ เพราะว่าก็ต้องจบมาดูแลคนป่วย
ครับ ครับชีวิตทั้งชีวิตอ่า
ต้องบอกว่ามีความเชี่ยวชาญใช่
ครับ
ไม่จบแค่ปีสี่นะพี่เอ๋ปีห้าค่ะ
ปีห้า
ปีห้าเป็นปีที่เหมือนปีพักของการเรียนชั้นคลินิก ปีห้ามักจะเอ่อวนตามวอร์ดอื่นๆนะคะ
อ่า
ที่ไม่ใช่ major ward อาทิเช่นเอ่อกระดูกตาหูจมูกเวชศาสตร์ครอบครัวเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะคะดมยาเป็นต้นนะคะ
ตา อืม อ๋อครับ
โดยทั้งหมดเรียกว่า minor ward นะคะซึ่งรวมๆก็
ครับ
งานค่อนข้างจะสบายกว่า major ward นะคะ แต่ว่างานที่ปฏิบัติก็คล้ายๆปีสี่ แล้วก็ยังมีเวรถึงเที่ยงคืนเหมือนกัน
อ่า
โดยที่ช่วงจบปีห้านี้ก็จะมีการสอบใบประกอบโรคศิลป์ครั้งที่สองด้วย
โอ้โห
นะคะ พอผ่านปี ห้า ไป
ครับ
ปี หก ค่ะ ปีหก
ครับ
เป็นปีสุดท้ายของการเรียนแพทย์และ
อืม
ซึ่งก็จะมีคำเรียกว่า extern นะคะ
อา
ก็จะได้ใส่เสื้อกราวสั้นเหมือนหมอจริงๆเลยนะคะปีนี้เนี่ยก็จะกลับไปวน
ครับ
major ward ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็เพิ่ม
เออ
minor ward ด้วย บางอันที่มีจำนวนผู้ป่วยเยอะอย่างเช่นแผนกกระดูก แต่หน้าที่เปลี่ยนไปมากนะคะโดยจะเริ่มทำหน้าที่เหมือนหมอจริงๆมากขึ้น
ครับ อืม
ต่อ เอ่อ ต้องอยู่ที่อยู่เวรนะคะ ถึงเช้าอีกวัน แล้วก็ต้องทำงานเริ่มมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อยู่เวรเช้าแล้วต้องมางานต่ออีก แล้วก็เรียกว่าเริ่มมีการรับ
ใช่ใช่ เขา
อ่า No Notify เคสเองด้วยนะ
เหมือนเป็นแบบเป็นแบบรับเคสในการรักษาเหมือนหมอจริงๆใช่ไหมคะ
อา อาเคสเอง ครับผม ครับ
รวมถึงต้องฝึกทำหัตถการที่จำเป็นจะต้องการช่วยชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉินได้
อืม
อาทิเช่น ใส่ท่อช่วยหายใจผู้ป่วยนะคะ หรือว่า โดยหลักโดยแบบหลากหลายสถาบันก็จะส่ง extern เนี่ยไปประจำตามโรงพยาบาลศูนย์ตามต่างจังหวัด
ครับ
เพื่อไปฝึกประสบการณ์นะคะ เพื่อที่จะให้พร้อมเป็นแพทย์จริงๆ ซึ่งก่อนที่จะจบ extern ก็จะมีการสอบใบประกอบโรคศิลป์ครั้งที่สามนะคะแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายโดยผู้ที่จะเป็นหมอในเมืองไทยจะต้องผ่านการสอบใบประกอบโรคศิลป์เนี่ยค่ะทั้งสามครั้งนั้นนะคะ
อืมครับ
รวมถึงจะต้องสอบผ่านการสอบของโรงเรียนแพทย์นั้นๆด้วยนะคะ
อือฮึ
เห็นไหมว่าการเรียนของคณะแพทย์เนี่ยเขามีการเรียนที่ค่อนข้างเป็นลำดับแบบมีความสำคัญเพราะมีความจำเป็น
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ต้องมีการสอบนะคะ
อืม อืม
ใบประกอบโรคศิลป์ถึงสามครั้งกว่าที่จะเป็นหมอได้นะคะ
ครับ อืม
ดังนั้นเราจะเห็นคุณหมอในโรงพยาบาลที่เป็นหมอแบบ หมอ extern แบบเนี้ยที่เข้ามาดูแลก็คือปีปีห้าปีหก
อืม ครับ ครับ
ที่เข้ามาดูแลแล้วก็เริ่มรับเคสในปีที่หกละเหมือนเป็นคุณหมอจริงๆเลยอืม
ครับ อ่า ปีสี่นี่เสื้อกาวน์ก็จะยาวหน่อย่นะ
ใช
พอ อ่า ปี ห้า นี่เสื้อกาวน์ก็สั้นลง
ค่ะ
นะครับ เป็นหมอ Extern แล้วนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้นะครับ อ่า เรียนจบแล้ว เย้ แล้วยังไงต่อ
หลังจากเรียนจบก็ไม่จบใช่ไหมคะอา
มันไม่จบแค่นั้นสิ <chuckles> หลังจากจบหมอแล้วจะเรียกว่าเข้าสู่วง ช่วงการทำงาน หรือเรียกว่าช่วงใช้ทุนนั่นเองนะครับผมนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะอะไรครับ เพราะว่า อ่า เนื่องจากว่าแพทย์ที่เรียนนะครับ โรงเรียนแพทย์ในรัฐบาล เอ่อ โรงเรียนแพทย์รัฐบาลในเมืองไทยเนี่ยนะฮะ จะถือว่ารัฐเนี่ยเป็นผู้อุดหนุนค่าเล่าเรียน
ค่ะ
นะครับ และจะต้อง เอ่อ ชดใช้ทุนโดยการทำงานในโรงพยาบาลของรัฐบาลเนี่ยเป็นระยะเวลา สาม ปีนะฮะ
ค่ะ
เบื้องต้นแต่ถ้าเป็นกลุ่ม
อืม
ซี เพรด แล้วก็กลุ่ม โอ ดี โอ ดี เนี่ย ก็จะใช้ทุนตามโรงพยาบาลศูนย์ตามจังหวัดที่มีสัญญากำหนดไว้ตอนต้นนะครับ
อืม
แต่กลุ่มกสพทนี่นะฮะ อ่า ก็จะต้องมาคิดว่าจะเอายังไงต่อนะครับ อาจจะเลือกจับสลากพื้นที่ใน ในการใช้ทุน
ค่ะอืม
นะฮะ คือเขาจะมีวันจับสลากแล้วก็ให้ไปใช้ทุนตามจังหวัดที่จับได้นะครับ
อืม
ซึ่งอาจารย์หมอเนี่ยเคยเล่าให้ฟังนะครับ อ่า บรรยากาศตอนจับ ฉลากนี่เสียวมาก
เหมือนจับใบดำใบดำแดง
เหมือนกับ มันจะไปไม่แดงเลยด้วยนะ
เหมือนไหม
ผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยากจะไปไกลบ้านนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็อยากจะไปถึงภาคใต้นู่นนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถึงกับมีการบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก็เป็นที่นิยมกันมากเลย
<chuckles> อืม ค่ะ อืมๆ ค่ะ
คุณหมอก็ก็ก็นิยมสายมูเหมือนกันนะฮะซึ่งหลังจากจับสลากได้นะครับ
อา
ก็ใช้ทุนปีที่หนึ่งก็จะวนไปตามโรงพยาบาลศูนย์ที่จับฉลากได้นะครับ แล้วก็ใช้ทุนปีสองและก็ปีสามก็จะต้องไปโรงพยาบาลชุมชนตามที่กำหนดไว้ในการจับฉลากเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ไม่ได้ว่าใช้ทุนอยู่ที่เดียวจนจบ
อืม อ่า
แต่ก็จะมีเงื่อนไขก็คือวนไป
ครับ อ่า
ตามโรงพยาบาลชุมชนด้วยนะคะ
นะครับอ่า
ซึ่งก็เราก็จะเห็น เอ่อ คุณหมอนะคะที่
อืมอืม
ที่ในอยู่ในช่วงของการระหว่างใช้ทุนก็จะอยู่ ก็จะไปเป็นคุณหมอในพื้นที่ชุมชนนะคะ
ครับอ่า
ไปดูแลนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เสียสละมากๆ
อืม
เรียนก็หนักนะคะ
อืมอืม
แล้วก็แต่ว่าก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เราอยากจะเห็นได้ว่าเรียนจบปุ๊บก็คือไม่ได้มีเวลาแบบว่า เอ๊ะ จบไปแล้วจะไปสอบงานที่ไหนดี คือ
ครับ
ก็คือได้งานได้งานแต่ก็คือเป็นแบบจับฉลากไปลงพื้นที่ใช้ทุน
ได้งานเลย แต่ต้องใช้ทุน
ใช่ค่ะในระหว่างใช้ทุนก็จะแบบมีเคสต่างๆที่จะแบบโอ้เนี่ย
อ่าใช้ทุนสามปี นะครับ อืม
เราก็จะเริ่มเห็นอาจารย์หมอที่เก่งๆขึ้น
อืม
จากที่แบบเคสที่ไปเจอไปทำมีได้เรียนรู้เพิ่มเติม
อืม
เอ่อ ในแต่ละเคสนี้นะคะแล้วก็หลังจากใช้ทุนเสร็จก็จะไปประจำโรงพยาบาลต่างๆที่คุณหมอแบบ
ครับ
อ่า มีความเชี่ยวชาญที่อยากจะเข้าไปเป็นคุณหมอที่นั่นนะคะ
ครับ
ซึ่งก็หวังว่าทุกท่านที่ได้ติดตามเส้นทางการ
อืม
เป็นหมอตั้งแต่การเลือกเรียนคณะแพทย์นะคะ แบบต้องไปแบบแบบไหนบ้างนะคะจนในเรื่องของการเริ่มต้นเรียนตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่หก
อืมอืม
หวังว่าทุกคนจะแบบเห็นภาพแล้วก็
อืม
น่าจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็อาจจะตัดสินใจว่า อืม บางคนอาจจะบอกว่าเนี่ยสนุกนะ
สนุกอย่างอย่างอย่างพี่เห็นไทม์ไลน์ของน้อง
อา ค่ะ
น้องที่เรียนแพทย์ที่เป็นเอ่อหมอ extern ที่
อืม
คณะแพทย์นะฮะ
ค่ะ
น้องเห็นเขาตั้งแต่เรียนสาธิตอ่ะ
อา
ในเรียนสาธิตคอซองขาสั้น
อา
อ่าจนมาเจออีกครั้งหนึ่งเข้าสอบเข้าคณะแพทย์ได้ของมมสเอ้ยที่เราก็ดีใจด้วยนะผ่านมาแป๊บเดียวนะเมื่อสองสามเดือนก่อนเจอน้องเขาอีกทีเป็นโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะแต่ว่าด้วยความที่เขาตี๋ๆเขาหล่อๆนะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
เออแล้วก็บอกว่าอ๋อเนี่ยเป็นหมอ extern แล้วกำลังจะจบแล้ว
อ๋อ
เราก็แบบโอ้ ดีใจด้วยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเขาก็ต้องไปใช้ทุนแล้วก็ต้องไปเรียนต่อเพื่อที่จะเป็นหมอเฉพาะทางอะไรก็ว่ากันไป
อา
นะเห็นเขาแบบโอ้โหกว่าจะชีวิตมาถึงนี้ได้แต่ว่ามันเวลามันมันแป๊บเดียวจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
นะฮะอืม
แต่คุณหมอก็มี พอเป็นคุณหมอแล้วคุณหมอเขาก็จะมีความสุขกับเส้นทางการอาชีพของเขาในการได้ช่วยเหลือ
ครับ อืมอืม ฮะ
รักษา แล้วก็เรียนต่อเป็นหมอเฉพาะทางที่แบบชอบ
อืมครับ
นะคะ ก็เนี่ยเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอทุกท่าน เพราะว่า
อืม
ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แบบเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็คือเนี่ยทีมหมอทีมพยาบาลก็คือเป็นกำลังสำคัญเลยในการดูแลเรานะคะ
อืม ครับ อืม
ก็หวังว่าน้องๆที่กำลังสนใจในการที่จะเรียนแพทย์
อืม
อยากเป็นคุณหมอก็จะได้ประโยชน์จากวันเนี้ยที่เราได้พูดถึงเส้นทางใช่
ครับคงจะเป็นแรงบันดาลใจได้เป็นอย่างดีสำหรับผู้ที่
อืม
วางแผนเอาไว้ตั้งเป้าว่าจะมา ประกอบอาชีพหรือว่า อ่า เรียนทางด้าน อ่า แพทย์ด้าน อ่า การเป็นคุณหมอนะครับ
ค่ะ
นะฮะ อ่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาอาจจะมีภาคสองต่อ เพราะว่ามีรายละเอียดอีกเยอะ
อ๋อ
เออ
ค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามภาคสองต่อไปนะคะว่าเอ่อ
ครับ ครับผม
พี่เอจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเส้นทาง
อืม
คุณหมอเนี่ย เส้นทางแพทย์เนี่ยยังไงบ้างมาได้พูดคุยกันในรายการของเรารวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆด้วย
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จรายรายการนี้จะต้องต้องไปอีกอะ
ไปพบหมอ พี่เอไปพบหมอบ่อยค่ะ
<laughs> เพราะหมอบ่อย
ก็เลยมีความสนใจ จริงๆนี่คือบอกบางที
เออ
เอ๊ะ ไปพบบ่อยแบบนี้เป็นหมอเลยได้ไหม อะไรเงี้ย ก็พอเลยต้องมาติดตามเส้นทาง
เออ เออ
ก็เลย อ๋อ ไม่ ไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่
ครับ
อยู่อนุบาลแล้วนะคะ เส้นทางเลือกไม่ได้มาทางนี้ตั้งแต่แรก
ครับ ตอนนี้เป็นพ่อหมอได้อยู่
ก็เลยเป็นพ่อหมออย่างเดียว โอเคค่ะก็หมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะพี่เอค่ะสำหรับรายการ
<chuckles> ครับ ครับวันนี้
เอ่อ MSU Insider นะคะเล่าข่าวชาวมมสที่หยิบเรื่องราวสาระสำคัญนะคะ
ครับ
สิ่งที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังให้ได้ติดตามรับชมรับฟังกันก็ขอให้ช่วยกันแชร์เนาะ
อืม
แล้วก็ติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็อยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถ inbox มาพูดคุยกับเราได้ด้วยนะคะ
ครับผม เราจะไปเจาะลึกมาฝากกันครับ
อืม ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ พบกันใหม่ได้ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ